วัสดีครับผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของหลังแท้ง แล้วก็มีค่าเขาเรียกว่า เอช ซี จี ค่าเลือดเขาถามว่าผิดปกติไหม ไม่น่ามีอะไร คนไข้เขาก็บอกว่า เขากินยาคุมอยู่ก็ดีแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาจะให้ยาคุมต้องต้องให้ยาคุมในคนปกติกินนะ ไม่ใช่ให้ยาคุมในคนที่ ยัง ยังอยู่ในสภาพที่ยัง ยังไม่ปกติอยู่ เขาต้องเขาต้องพอจะรู้ว่าปกติเขาถึงจะให้กินยาคุม หลังแท้ง การจะกินหรือไม่เนี่ย นะสมมติคนไข้อายุยี่สิบห้าหรือสามสิบอะไรเงี้ยเขาบอกเขากินยาคุมอยู่ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้กินหรือไม่ให้กิน เพราะว่าคนไข้เนี่ยเขาต้องการที่จะมีลูกหรือเปล่า นะแต่บางคนเขาอยากจะมีลูก เพราะว่าการที่เรามีเมนได้ก็แสดงว่ากระบวนการตกไข่เนี่ยปกติ เพราะถ้าแท้งภายในสองสัปดาห์ไข่ก็จะสร้างเลย สองสัปดาห์หลังจากนั้น ถ้าแท้ง complete นะ ก็จะไข่ตก บางคนมีเพศสัมพันธ์ท้องนะในคนที่ ร่างกายแข็งแรง ส่วนใหญ่ ผมจะบอกให้คนไข้เนี่ย เว้นไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาแท้งแท้ง complete ไหม แท้งสมบูรณ์ไหม ใช่ปะให้เรามีเมน เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเพศสัมพันธ์ ในโพรงมดลูกเนี่ย sterile ก็คือไม่มีเชื้อโรค การมีเลือดออกมา ก็จะทำให้เกิดการช่องทางติดต่อระหว่างในโพรงมดลูกกับ ภายนอก เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะทำให้เกิด ascending infection หรือว่ามีการติดเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกได้นะก็ทำให้คนไข้ติดเชื้อ เข้าไปที่ท่อนำไข่ เกิดติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานได้ไหมก็หลังมีเมนแล้วก็คุณก็มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ